มนายตเนนะ สัมมิภวเกนะ มนายตเนนะองค์นำได้แก่จิตแปดเก้า จิตแปดเก้าประกอบกับเจตสิกห้าสองได้ กลับประธานบทเอารวมกันจิตแปดเก้าเจตสิกห้าสองไม่ประกอบกับรูปยี่แปดนิพพาน รูปยี่แปดนิพพานไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกห้าสอง ต่อไปจิตตสังสัทธสมุฏฐานีหิธรรมีจิตตสังสัทธสมุฏฐานะ องค์นำได้แก่เจตสิกห้าสองเจตสิกห้าสองประกอบกับจิตแปดเก้าได้ เพราะว่าเจตสิกก็เต็ม กับประธานบทจิตแปดเก้าเจตสิกห้าสองไม่ประกอบกับรูปยี่แปดนิพพานรูปยี่แปดไม่นิพพานไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกห้าสอง ต่อไปสวิตกเกหิธัมเมหิองค์นำได้แก่สวิตกจิตห้าห้าเจตสิกห้าเอ็ดเว้นวิตกตเว้นเป็นตัวประกอบประกอบกับวิตกเจตสิกได้ กลับประธานบทเอาไปรวมกันเป็นสวิตกจิตุบาทก็ไม่ประกอบกับ อวิตกจิตุบาทตามด้วยรูปนิพพานหาไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่จิตเจรูปครบขันธ์ห้าก็เป็นนักเก อายตนะรูปมาจิตมาก็ครบสิบสองคงเหลือแต่วิญญาณธาตุอวิตกทวิสิบ อยู่ในนี้ได้ห้าธาตุ แล้วก็อะไรล่ะ ทุติไปจนถึงปัญจวชาน เป็นมโนวิน เจ็ดหักหกเหลือหนึ่งคือมโนธาตุ ต่อไปเวทนายะเวทนาในผัสสะสตกะราศีนะ เป็นองค์นำได้แก่เวทนาเจสิกประกอบกับจิตแปดสิบเก้าจิตแปดเก้ามีเจสิกประกอบเต็มเต็มห้าสองเอาเวทนาออกหนึ่งเหลือห้าเอ็ดเว้นเวทนาได้กลับประธานบทเอาเวทนาเข้าไปรวมกันเลย เป็นจิตแปดเก้าเจสิกห้าสองก็ไม่ประกอบกับรูปยี่แปดนิพพาน รูปยี่แปดไม่ประกอบตายตัวกับรูปยี่แปดนิพพานไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิกห้าสอง กันแล้วนะ ประกอบกับจิตเจ็ดสิบแปดจิตเจ็ดสิบแปดมีเจสิกประกอบเต็มเต็มห้าสิบเอ็ดเว้นวิจิกิจฉา เอาอธิโมกข์ออกหนึ่งเหลือห้าสิบเว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉาได้กลับประธานบทเอาอธิโมกข์เข้าไป ก็เป็นจิตเจ็ดสิบแปดเจสิกห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉา เป็นนามจิตไม่เต็มจิตที่เหลือจากเจ็ดสิบแปดมาเป็นตวิก็คือทวิปัญจวิญญาณก็คือวิญญาณจิตุบาทเนาะ แล้วก็วิจิกิจฉาสัมปยุตจิตุบาทตามด้วยรูปนิพพานไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่ จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเกอายนะรูปมาจิตมาครบสิบสองก็เป็นนักเก องค์เหลือแต่วิญญาณธาตุทวิปัญจวิญญาณเนี่ยได้เท่าไหร่นะ
สิบ
ห้าธาตุ
ห้าธาตุ
ห้าธาตุวิจิกิจฉาสัมปยุตเป็นม
เป็นมโนวิน มโนวิน
โนวิ เจ็ดหักหกเหลือหนึ่งคือมโนธาตุแต่ถ้าเอาตรงนี้มาคิดยากกันเนาะ
มันมัน
ยากนะ ยากยาก วันนี้ได้สองธาตุนะ มโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุจิตเจ็ดสิบแปด อุเบกขาสหคตะ องค์ธรรมก็คือ อุเบกขาห้าห้าเจตสิกสี่หกเว้นเวทนา ตัวเว้นเป็นตัวประกอบก็คืออุเบกขาเวทนา กับประธานบทเอารวมกันเป็นอุเบกขาสหคตจิตตุบาท ก็ไม่ประกอบกับเวทนาที่เหลือก็คือสุขทุกข์โสมนัสและก็โทมนัสสะสังขตจิตตุบาท ตามด้วยรูปนิพพาน หากไม่ประกอบไขยธาตุเท่าไรจิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนเก อายนะรูปมาจิตมาครบสิบสองเป็นนเก คงเหลือแต่วิญญาณธาตุ สุขทุกข์เป็นกายวิน โสกโทมเป็นมโนวิน วินเจ็ดหักสองเหลือห้า เป็นกายวิญญาณธาตุ มโนวิญญาณธาตุ ต่อไปจิตตสังสัทเทหิ ธัมเมหิ เจอด้วยจิตก็เจตสิกห้าสอง เจตสิกห้าสองประกอบกับจิตแปดเก้าได้ กลับประธานบทเป็นจิตแปดเก้า เจตสิกห้าสอง ไม่ประกอบกับรูปยี่สิบแปดนิพพาน รูปยี่สิบแปดนิพพานไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกห้าสอง ไอ้ตัวเนี้ยก็เอามาแยกมันจะง่าย คิดง่าย ต่อไปมนินทรีย์ องค์ดำได้แก่จิตแปดเก้า จิตแปดเก้าประกอบกับเจตสิกห้าสองได้ กลับประธานบทเอามารวมกันเป็นจิตแปดเก้า เจตสิกห้าสอง ไม่ประกอบกับรูปยี่สิบแปดนิพพาน รูปยี่สิบแปดนิพพานไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกห้าสอง นะเบกขาเวทนา ประกอบกับอุเบกขาสหคตจิตห้าห้า เจตสิกเต็มเต็มสี่เจ็ด เอาเวทนาออกไปหนึ่งเหลือสี่หกเว้นเวทนาได้ กลับประธานบทเอาเวทนาเข้าไป ไปรวมกันเลยก็เป็นอุเบกขาสหคตจิตุบาท ก็ไม่ประกอบกับ เวทนาที่เหลือก็คือสุขทุกข์โสมนัสโทมนัสสะสังขตจิตุบาทตามด้วยรูปนิพพานไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่ จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าก็เป็นนักเก อายนะ รูปมาจิตมาครบสิบสองเป็นนักเกคงเหลือแต่วิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุมีเจ็ดสุขทุกข์เป็นกายวิน ลมกระทบเป็นมโนวิน วินเจ็ดหักสองเหลือห้า เป็นกายวินมโนวิน โสตวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณธาตุยา โสตวิญญาณจิตสองประกอบกับสัพพจิตตสาธารณะเจตสิกเจ็ดได้ กลับประธานบทเอาไปรวมกันเป็นโสตวิญญาณธาตุจิตุบาท ไม่ประกอบกับชาวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูปยี่สิบแปดนิพพาน หากไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่ จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเก อายนะรูปมาจิตมาครบสิบสองเป็นนักเก คงเหลือแต่วิญญาณธาตุ วินเจ็ดหักหก ก็เหลือหนึ่ง ก็คือโสตวิญญาณธาตุ ต่อไปสวิตกะสวิจาเรหิธัมเมหิ องค์นำได้แก่สวิตกะสวิจารจิตห้าห้าเจตสิกห้าสิบเว้นวิตกวิจารตัวเว้นเป็นตัวประกอบประกอบกับวิตกวิจารเจตสิกได้ กลับประธานบทเอาไปรวมกันเลยค่ะเป็นสวิตกะสวิจารจิตุบาท เป็นนามจิตไม่เต็มวิบกับ อ่า ทำไมตรงนี้เป็นเป็นสัตว์
อวิตกะอวิจาร
อวิตกะอวิจารจิตุบาท
ดูเอาอ่าน
ตามด้วยรูปนิพพาน จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าก็เป็นนักเก อายตนะรูปมาจิตมาก็ครบสิบสองเป็นนักเกคงเหลือแต่ วิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุตรงนี้มีทวิสิบแต่ที่เหลือเป็นมโนวินก็เหลือ
มโนวิน มโน
มโนธาตุ ต่อไปสังขารปัจจยาวิญญาเนนะ วิญญาณนำได้แก่จิตแปดเก้าประกอบกับเจตสิกห้าสองได้กลับทานบทอารมณ์กันเป็นจิตแปดเก้าเจตสิกห้าสองไม่ประกอบกับรูปยี่สิบแปดนิพพาน รูปยี่สิบแปดนิพพานไม่ประกอบตายตัวกันนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกห้าสอง ต่อไปสัญญายะสัญญาเจตสิกประกอบกับจิตแปดเก้าเจตสิกห้าสิบสองเต็มเว้นสัญญาออกไปก็เหลือห้าเอ็ดเว้นสัญญาได้ เอากลับประธานบทรวมกันจิตแปดเก้าเจตสิกห้าสองไม่ประกอบกับรูปยี่สิบแปดนิพพาน รูปยี่สิบแปดนิพพานไม่ประกอบตายตัวกันนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกห้าสอง ต่อไปคานะวิญญาณธาตุยาองค์นำได้แก่คานะวิญญาณจิตสองคานะวิญญาณจิตสองประกอบกับสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดได้กลับประธานบทเอาไปรวมกันก็เป็นคานะวิญญาณธาตุจิตุบาท ไม่ประกอบกับชวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูปยี่สิบแปดนิพพานไม่ประกอบขายธาตุเท่าไหร่ จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเกอายนะ รูปมาจิตมาครบสิบสองก็เป็นนักเกคงเหลือแต่วิญญาณธาตุวิญญาณธาตุมีเจ็ดหัก หกเหลือหนึ่งก็คือคานะวิญญาณธาตุ ต่อไปกายวิญญาณธาตุยาองค์นำได้แก่กายวิญญาณจิตสองประกอบกับสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดได้กลับประธานบทเอาไปรวมกันเป็นกายวิญญาณธาตุจิตุบาท ไม่ประกอบกับ ชวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูปยี่สิบแปดนิพพานไม่ประกอบกายธาตุเท่าไหร่จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเก อายตนะรูปมาจิตมาครบสิบสองก็เป็นนักเกคงเหลือแต่วิญญาณธาตุวินเจ็ดหักหกก็เหลือหนึ่งหนึ่งนั่นคือกายวิญญาณธาตุ ต่อไปเจตสิกเกหิธัมเมหิองค์นำได้แก่เจตสิกห้าสอง เจตสิกห้าสองประกอบกับจิตแปดเก้าได้กับประธานบทไปรวมกันเป็นจิตแปดเก้าเจตสิกห้าสองไม่ประกอบกับรูปยี่สิบแปดนิพพาน รูปยี่สิบแปดนิพพานไม่ประกอบตายตัวกันนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกห้าสองจะจะอธิบายตรงนี้ให้ฟัง บางคน บางคนเขาเก่ง เขาถาม อาจารย์ แล้วอวิตกะ อวิตกะวิจารมัตตะทำไมไม่มาเป็นทวิปด้วย ทำไมไม่มาเป็นทวิปเขาบอกจิตหายไปไหน เอาแสดงไว้แค่นั้น แต่ถูกนะ ไม่ใช่ไม่ถูก ไอ้ที่เขาคิดกันนะมัน มันเกินไป ตอนเนี้ย อวิตกะอวิจารจิตตุปาทคืออะไรบ้าง ให้ดูตรงนี้ องค์ธรรมคืออะไรบ้าง
ทวิสิบ
องค์ธรรมคืออะไรบ้าง ว่ามาดิ
ทวิสิบตติยฌานจิต
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดจตุสิบเอ็ดปัญจยี่สิบสาม
แล้วก็วิจารเจตสิกสิบเอ็ดที่ใน
ทุติยฌานจิตสิบเอ็ด เขาลืมตรงนี้ไป แต่ว่าถ้าเอาอวิตกะวิจารมัตตะเข้ามา องค์ธรรมก็คือทุติสิบเอ็ด ใช่ป่ะ
ใช่
ทุสิบเอ็ดและ
แล้วก็ยังมีและอีก
และ
และอะไรล่ะ
วิตก
วิตกที่ในสวิตกะ
วิจารจิต
ห้าห้าซ้อนมันซ้อนกันเยอะ ซ้อนกันเยอะ ซ้อนซ้อน ซ้อนจนต้องตัดทิ้งอ่ะ ก็จะไปซ้อนกับตัวถาม องค์ธรรมของอวิตกะวิจาระ อวิตกะวิจารมัตตะ จะไปซ้อนกับตัวถาม เราต้องตัดทิ้งเพราะว่าอันนี้ก็คือมีและวิจารที่ในทุติสิบเอ็ดอยู่ ก็ถือว่า แต่เวลาเราแยกนัยยะสิบเอ็ด เอ่อ นัยยะแปด เราแจงใช่ไหม เราแยกหมดเลยทุติมา อันเนี้ยบางทีก็ เขาบอกว่า หนังสือผิด แต่ว่าอาจารย์ว่าไม่ผิด ต้องตัดออกไป ต้องตัดเอาวิตกะวิจารมัตตะออกไป เพราะก็ซ้อนเยอะ ซ้อน ซ้อนตัวถาม องค์นำไปซ้อนตัวถาม